สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีสีสุขสุคนเนาะตั้งจากที่นามลดเนาะพี่น้องเข้ากัพากันเมีหนห้องบริโลล่งคลิปไร้หมือพี่น้องคลิปน้กกถทายไวต่างแต้มือล้างหนามลดพลหลต้องเก็บทายไว้น้อยหนึ่งเนาะจัดห้องกระลูกซาวนี่ก็เป็นเตียงนอนของเมกระโหลก กระสีประมาณนีน้องพี่น้องไม่แปนเก็บไม้มาห้องเอานอนสองคนแม่ลูกมันแบบนี้กะสบายดีเนาะพี่น้องเวลาน้ำท่วมน้ำยังเขาก็เก็บขึ้นง่ายดีพอต้องรลานละยังหรอกนาะพี่น้องอยู่แบมนีกะสบายใจแหละลูกสาวก็ซอยแม่เนาะพี่น้องซอยแม่เฮ็ดซอยแม่จับ เดียนใหม่ซอยแม่เฮ็ดเปียกซอยแม่อยากให้แม่ถ่ายคลิปเป่าเป่าเป่าเป,ป่าอยู่บัไเลเอาเพิ่นลงเพราะว่าหยาดอันนั้นติดเด็กเนาะพี่น้องก็เลยว่าเออบัวเลเอาเสียงเพิ่นลงตอนนี้ก็อยกากมาเนี่ยจัดเตียงแล้วก็อยากทูเฮือดเนาะพี่น้องอน้ำยังมีน้ำอยู่ได้หันเสร็จ หนามยังยักซุ่มๆอยู่เนาะพี่น้องหลังจากหนาบกแล้วแหงแน่สักนอยเนาะสีแดงแหละพี่น้องมันก็เริ่มยักแหงก็เริ่มทูเฮือนทูสานเรียบร้อยกาก็ยักซอยแม่เฮ็ดซอยแม่กเาอ้อมๆอยากให้แม่ถายคลิปให้ พี่น้องตัดมาเมื่อที่สองนเนาะเบิ้งใ่ปานกับคนเครงเพิ่งลงมาหอยดีๆดุเห็ดดีๆข่าวแล้วไม่ไดีพี่น้องในใจหึบหืบเมนีกับเรียมคนเครื่องมาพี่น้องวันนี้ด่างเฮื่อแล้วก็เอาเครื่องเข่า ได้นักก็ให้น้องๆมาซอยยกเนาะกลับสู่สภาพปกติเครื่องจอกท่านได้เก็บเขาเก็บบนนอนมาไหวก่อนมืนัอคืนนี่ก็นอนเถอกเนาะนี่บนอน,อ <c oughs> บนอนซองเมดุบนนอนซองเมดุค์ว่ามียังหรอพี่น้องปูสาดแต่กะห้องใหม่เอาแล้วก็ปูพมมนะโฮมอาะ ซ้ำกันก็นอนแปดท่นแหละตากะบเป็นยางเนาะพี่น้องนอนแบบนี้กระยางเนาะมันสะดวกเวลาหนาดเพิ่มนี่แหละพี่น้องเอาต้องเอาคล้องนักนะมันนักเนาะเอาที่นอนยางก็นักกัญญาเนาะพี่น้องกระปูเอาจะเสียซะปูตากแดดไว้เนาะพี่น้องให้มันเศร้า มีความสุ่มแหละมันชิมีความสุ่มเนาะฝนตกน้มถล่มได้เมือแดดออกแล้วเฮ้ยหายใจคือเผือบหนามก็หอดพุน่นเนาะไปแล้วหอดดุมเลยเนาะมองได้เป็นโน่นเป็นยังนี่ก็คือวิตแล้วเนาะยิ่งเกลีองก็ค้นมาท่านได้เบิดจับ เอมมาขวัจำมะมอหลังมือหลงัอลงอันนี้ดาพีนมะหลังออันค้ฟุนน,นู้เหน่อหัวนิงอยูด้านหน้มืหมท่านเปัดจะจีเป็นลกอกฟนะวันนี้สีมือสมือเรียนติดแต่เห็ดเบียร้อยแหง,งตัวเย็นเครื่องของเอาลงมาเรียบร้อยเนาะเครื่อ,ขของขั้วเอาเขาที่เรียบร้อยละ วานนเฮดผู้เดียวจนเก็บเครื่องตกใจๆขนาดน,น้องพี่น้องน้องก็มาล้างซอยแต่หน้าที่ทำความสะอาดอายคือเห่าเนาะนี่ท่านใดอ่ะนะท่านใดนนเอาแปลกเข้ามาเนาะพี่น้องปลาก็จนมันอยากเน่าเนาะหัวมันอันนี้นะมันเอาเอ้ยมันอับมือมีแดดเนาะ กย็ยาบวดีเป็นไรอยางมาเห็ดีพี่น้องเมื่อนี้คือจะอยู่กับการเหมือนคล้องบัดมือได้แหละเป้นเอาละพี่น้องตัดม้ามือที่สี่หลังจากที่เก็บเกรื่งเก็บของแด่ก็บริยายเยังเนอะพี่น้องก็พักผ่อน บริไ,ไทยกิบบริยังงมือว่านี่ก็ได้ยผ้าแม่เข้าปากซีเน้อพี่น้องไปห้ามอแต่งับมากก็ร้านเนาอพี่น้องกับลุกสาวสายป่านเข้าปากซีมาดินกับดิ่ผ้าเพิ่นไปกินไอติมนาอพี่น้องถ้ายิบยหนึ่งเนาะบมห oh oh อดหาชิบหอดหาพิบเนทีสัมหาชิบ เอ้พอหอดถายพอหอดซิปนาทีซับน่ายหน่อยเดียวตอนนก้กใส่ผ้าพันเข้าไปเล่กไอซครีมเนาะพี่น้องก,<อ>ก,กินอยู่ในหานค้างง้งมอหันเนาะถ่ายอีเมยอีเมยกับถ่ามอเนาะเพราะว่ามาหอดตอนเที่ยงพอดีแต่วันนี้มอพึ่นมาท่านในข่าวการเนาะก็ได้พาลูกมากินไอซกครีมมากับตอนเที่ยงนี่แหละพี่น้องสวยแหละถ่ายคลิปหน,น่อยหนึ่ง ก็ได้ซื้อไอศครีมให้ดูก,กินกับร้านเนาะพอไดมามาปากเสกแล้วก็พาดูกนั่งกินไอศครีมสักน,กน้อยเนาะพี่น้องแล้วก็พากันเข่าไปแน่อะไรแหละห้องหมอเนาะไปถ่ายเมะนั่งตรวจถ่ายเมะจนสามชั่วโมงพี่น้องเอ้ยความวาป่ะพฤตนตรวจโดวนตรวจบิด โกรกเนาะพี่น้องตรวจหาเบิดซตอย่างพนตรวจกาอันันออกมาแล้วกับอีเมลกัเป็นหลายอยา่างเนาะพี่น้องลำไส้เนี่ยยังเน่หลายอยาอ่างอยู่พี่น้องเอ้ยน้าซ้ายปานกับตรวจคือกันนะคะซ้ายปานกับเป็นท่อเหี่ยวอักเสบเนาะพี่น้อง กระไราย,ยามาเนาะกระแพงพี่น้องไปตัวยุงมอเอกรสนเนาะมุมมอบีเอดแล้วก็พากันมายางเซเว่นเนาะยางเซเว่นสื่อขนมไปฝากร้านฝากร้านนิดนึงนำเคิงเพื่อกระสื่อคล้องไปฝากงองเพิ่นแล้วก็เดือกเอาซันเนะาะพาดุกๆเข้ามาเซเวน่นคล้องที่แม่ได้ก็มีแต่เท่านั้นแหละ ยาซีฟันกระแปะงคูนเบิดตัวนี้เนาะพี่น้องไปซื้อ,อยังเนะาะยางเซเว่นข้าดูมาแป๊บเดียวมากับเผาเาผานะพี่น้องเผาวมาเผาเมื่อเผาลายคากับพากันดับปุ้ย สบายดียามเศร้าพี่น้องสิพามาเบิ่งต้นไม้ที่ตายตั้งจากน้ำอันนั้นเนาะหามโรกโกงคงตายในนอดเนาะพี่เนาะท่านในเมาตัดเนาะเพราะว่ามันเปื่อยเลยมันบ่ทันเห็นว่านี่ฝนตกแห้งเนาะพี่น้องเฮ็ดแหงยาเดิมเคี้ยวขึ้นด่านขีดต้มด้าเน่ะนะ แต่มันก็โปตกตอนมืออันนั้นโหลดมันก็เลยยังดำอยู่พักตายเบิดพี่น้องเอ้ยบอได้ให้พี่น้องเบิ่งบอได้ควายใช้คลิปพี่น้องส่วนนีโอ้ไม่แปดอันนี้ได้มาอยู่พี่ท่านได้เก็บอีหยังได้ดิพี่น้องซองซ้ำมือละซ้ำม,มือสีมือละ เพราะว่ามันอันนี้มันโมหงยงเลยมีน้ำขีตมลายโอ้บเกรอกระเดืดแต่มากผักอันนี้ก็ตายเวอร์แต่สลายผักอีตู่ก็ตายเวอร์คอมบัวกับตาย một tay nó phải không bùa nhắc như bà nó có lột ở vật sạch cô có hồn vì nó tay bớt cô có một điện mạnh tôi nỉ nó tay cô hồn với nhắn cứ tay nè cô cứ nhắn một tay tay tới cô đi nhắn à. xe đài đi vì mà phải bên đó đài đài. nè phù. โอ้บริเก็บไปขายให้เนะาะปางช่วงนี่โอ้บริตอยเอาตายพี่เนาะช่วงเป็นยังบอมหนามตายบา่เป็นน้ำบ่อน,นี้มันนุ่นบ่เออมันมีแต่ผี่าาาาพูดร้ายปรจักรบวมร้ายโพด่ประจักรได้ได้ตายบัด กาหงขงข้างนอกก็เลื้งเบิดนะเนาะเลื้งแบบเลี้องตายเบิดมาได้เห็ดยังพี่ห้อกอน้ำนดูดก,ก็ได้ขี้ข้านะข้าขี้ข้านะข้าเมื่อยเนานะพักผ่อน กะกระโปตายเนาะพี่น้องนี่เดือดแหงเนี่ยแหละเนาะไม่อยากงางไปใช้ตอนน่ะมันเปื่อนไม่อยากงางออกมาหัวที่หน้ามาท่านแหงนี่แหงแน่เลยเนื้อกะ บ่ตายเนาะพี่น้องยังคือเก่าเชียงก็จะไทยเดิมไทยหน้าอะไรพยยี่น้องไทยหุดเนาะบางคนกนทน็ท่านอะไไทยหุดเดี่ยวโกงหูตายบิดแต่เสียดายเนาะพี่น้องกโกงก <c oughs> ผาบุตายดนะ้วยพว กูมากอันนี้ตายอยู่บ่สกูบมกเภาวกับหตายเด้น้ำถมข้ามันถมเพิ่งสีตายอยู่เผาอ่ะนะข้ามันบกไ้จะสีมันกะบกคอยตายไง อย่างนี้เนาะโกกผ่าววตายเนาะโกกมันมันตายทิเออ <c ười> ข้ามันโบกวิ้นไ้มันก็ตายดีนะที่มาปลูกเส่นนี้มันตั้งสูงเนาะนี่มันก็หมดเหรอ โอ้เอาหมากันออกกันหมากเดียวนี่มวยใหญ่จักเทื่อพไ่น้องเลยก็เป็นหมากเลยตะเหลืองเกือบตายแค่นี้ต่บบตายเนาะหมากละหมดหมากเสียบสนี่ เดี๋ยวจะไปหาตันบะกรูยตัดปีน้ะพี่น้องมหนิ่ะไรเห็ดยังหลายเหม่อเลยอย่าน้ำเงินน้ำสันั่นแหละอย่ตะก้าพักเออก่อนก็ไปเซ่เนาะพี่ cường khang